รู้สึกว่าเป็นการทำงานวันสุดท้ายของสัปดาห์ใช่ไหม
ใช่ พรุ่งนี้
เริ่มต้นหยุดยาวกันอีก
ก็ หยุดยาวกันตั้งแต่พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
4 วันนะครับโอ้โหหยุดยาวแบบนี้พาไปเที่ยวกันดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
อันนี้จะเป็นสถานที่ในการคลายร้อนแห่งใหม่ของจังหวัดสุรินทร์เลยนะฮะนะครับแต่ว่าจะเป็นที่ไหนอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ โดยสถานที่นะครับที่คุณผู้ชมกำลังจะได้เห็นอยู่นี้ นี่เลย กำลังเป็นสถานที่คลายร้อนแห่งใหม่ของจังหวัดสุรินทร์นะครับบนเนื้อที่กว่า 2 ไร่ ถูกจัดแบ่งพื้นที่ออกเป็นโซนๆมีทั้งโซนนั่งทานอาหารรับลมแบบเย็นสบายๆหรือว่าจะเดินชมสวนก็ได้ครับชมต้นไม้ใหญ่เต็มพื้นที่มีการติดตั้งสปริงเกอร์ละอองน้ำทำให้ประชาชนที่มาเที่ยวตลาดน้ำแห่งนี้เย็นฉ่ำใจเหมือนกับเปิดแอร์อยู่ที่บ้านเลยประหยัดดีนะ
ค่ะ
ส่วนใครที่พาบุตรหลานมาด้วยที่นี่ก็มีสวนน้ำด้วยนะมีเรือปั่นไว้คอยบริการอีกด้วยสำหรับตลาดน้ำแห่งนี้เกิดจากความร่วมมือของภาครัฐและเอกชนร่วมกันสร้างแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดสุรินทร์ส่งผลทำให้เกิดรายได้เสริมกับนักเรียนที่หาเวลาว่างในการนำสินค้า <coughs> ขออภัยครับในการนำสินค้าของฝากเนี่ยเอามาขายให้กับนักท่องเที่ยวทำให้มีรายได้ในช่วงปิดเทอม ใครสนใจนะครับแล้วก็กำลังมองหาแหล่งท่องเที่ยวคลายร้อนสามารถเดินทางไปเที่ยวได้นะครับที่ สุรินทร์อยู่ไม่ไกลนะจากตัวเมืองนะครับอยู่ด้านหน้าของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีอีสานวิทยาเขตจังหวัดสุรินทร์คลายร้อนได้ปั่นจักรยานได้
ค่ะ อืม ค่ะ
มีสปริงเกอร์
ไปที่ขอนแก่นกันบ้างค่ะทาง
เอาเหรอ